สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ เฮ็ด แห้วหางนกนะครับเนาะแห้วหางนก หางนกเขานกเขา มันลงหากินนะครับเนาะ <coughs> ลงหากินเห็นบ่วง ลงหากินครับ ใส่หัวอาหาร
เอ๊ะ
หัวหารห้อยครับ หัวหารข้าวเปลือกดักนกเขา นกเขา ลงหากิน ห้อยห้อยเข้าไปข้างในครับหัวหารจะต้องห้อยด้านนอกครับ ห้อยด้านนอกมันกินที่ไม่ยางเหยียบครับ เบื้องระยะไปคิดนะครับผม ครับ ระยะไปคิด ครับ เฮ้ยเม่น ครับผม โอ้ยเข้าไปข้างในครับนี่โอ้ยเหยื่อไปข้างใน ไม่ต้องโอ้ยด้านนอกครับผม โอ้ยไปข้างในตอนนกมันยางมาเหยียบ นกเนี่ยมันเดือดมากเลย มากินเงี้ยครับ กินเงี้ย นี่ กินเงี้ยแล้วมันมันเหยียบตัวเนี้ย เหยียบไม้ตัวเนี้ยเข้าไปข้างในเนี่ย พอมันเหยียบปุ๊บ เนี่ยครับหัดมือเลยหัดเนี่ย ครับ เนี่ยครับ หัดเลยครับอ่ะ นี่นกเขา ดักไปเขาครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาต มัดใส่กิ่งใหม่เลย กิ่งใหม่โค้งเลยครับผม โค้งเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวรอบมันนะครับมันถึงมากแล้วนะ ครับนกเขาลงหากินครับผม รอบนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันนะครับเห็นบินลงหลายตัวแล้ว บินลงมากินหลายตัวหรอกบ่หูจังวะ เห็นบินมาหลายตัวแล้วครับ บินมา บินลงหลายตัวอยู่มัน บ่หัวติดถึงมาติดเนาะ เสียงขันอยู่เสียงสายอยู่ งาใหม่ อยู่ไกลหน่อยนึงครับ งาใหม่บินลงสามตัวสี่ตัวกัน เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับถือป่ะ ผมว่ามันบินลงหันพ่อจังไง งาใหม่ก็เป็นสีดิดๆ ดิดอีหยังก็ไปเห็นเสียงดิน ฮะ แล้วถ้าได้ออกครับมันดักนกเขา ทาย มึงว่าสูตร เอากล้องกล้องงาใหม่เลยครับว่าต้องไปนั่นเด้อ มันงาไม่ดีดเด้ ฮะ งาใหม่ดีดแล้วงาไม่ดีดแล้ว ฮะ เอ้า ถือกี่หลีอ่ะ โอ้ เนี่ยครับงาใหม่ผมมาแล้วมันลงมาหัน หอยตกตัวเลยพี่น้องเอ้ย จะจื้อบาด เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วตัวนึงแล้วแต้มนึงแล้ว เนี่ยเสียงขันอยู่นี่สิไม่อยู่ หอยเจ้าเจ้า นี่แต้มหนึ่งครับ นี่ คือ ครับนี่ เร็วครับครับผม ว่าเข้าดิ โอ้นกมันไหลลงกินเมียนะนกมันไหลว่ะกินเมีย ครับ นี่แหละครับผม เพราะมันยางลงมาเอาเนี่ยมันต้องกินกิน กินแล้วผมมีผักครับผม นกเขาปลาเนี่ยนะครับ นี่ปลาเนี่ยหลายตัวอยู่ หาตัวตัวตัว หากินข้างทาง หากินแถวข้างทางนี่แหละครับมานี่แหละมาเนี่ยนำทางเข้ามาเนี่ย เนี่ยมาเนี่ย เนี่ยครับผม เนี่ยลำทางมันยางลำทางหากินเนี่ยไปหาเนี่ย เนี่ยเสียงขันนี่ครับนี่ เสียงขันนี่ พอนกหากินครับผม ได้แต้มหนึ่งได้แต้มหนึ่ง ครับ จางขักได้พี่น้องเอ้ย ปล่อยตัด น้ำครับผมน้ำพี่น้อง บวก บอกเลยได้ผล ครับ หางเงาหลัดฝัด <coughs> บวก กองงาใหม่เลย เดี๋ยวหางไปอีกครับหางไปอีกมึงสิมาเจออีกวะ นกคือนกตัวหน่อยแท้นี่ไหม ตัวหน่อยหางเลี้ยว ลูกนกขึ้นไหนบุนี่ เลี้ยวครับผม เนี่ย ครับผม แต่แต้มหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวที่หางไว้ครับหางไว้เดี๋ยวที่ เดี๋ยวที่นั่น หางไว้อีกมึงมาสิมาปะ บินลงคูบินลงสามตัวเดียวมัน โอ้ตัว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  ครับผมเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว แห้วครับ ฮักด้วยแห้วเนี่ยครับ กองงาใหม่เลย เนี่ย งาใหม่กองลงมาเลยเนี่ยครับผม เดี๋ยวห่างไปอีกกัน นะครับเนาะ ต่อมัน ผมลงหากินดูครับ เอาประมาณนี้แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับผม